อ่ะช่วยกันยกเอง โอ๊ยระวังระวัง ตัวเองต้องล้างเนื้อล้างตัวก่อนนะ เย้ มังกรกุ้ง
Wow! มันเห็นมังกร
ปลายน้ำ สวัสดีค่ะ หลังจากที่หนูยิ้มหนูแย้มนะ เล่นตรงนี้เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนะคะ แล้วมาขอแม่ปุ๋ยอยากเล่นอะไรนะ อุ้ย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 
อยากเล่นน้
อยากเล่นน้ำนะคะ
Aha!
หนูยิ้มลากถังแดงมาเล่นตรงนี้เลยค่ะลูกยกถังแดงมา อันนี้ตรงนี้ดึงไม่ได้ ยกถังแดงมาได้หรือเปล่าช่วยกันยกมาปะโอ้หนูยิ้มทำการยกเองเลยนะคะ
Okay. Yes!
อ่ะช่วยกันยกเอง โอ๊ยระวังระวัง ตรงนี้ตรงนี้อย่าทับพยายามอย่าทับตรงนั้นนะคะ
Okay.
โอ้ย นี่แม่ปุ๋ยช่วยลากให้ ตัวเองต้องล้างเนื้อล้างตัวก่อนนะ ถึงจะเข้านะถังน้ำได้
Aha!
เอา
มีความคิดอื่น
อย่ามีความคิดอื่น จึ๊ดจึ๊ด โอ้โห หนูยิ้มเป็นพี่สาว พี่สาวดูแลน้อง ช่วยขัดเท้าให้น้อง
น้องจอมเปื้อน มือมา
มือมาอ่ะหนูแย้มเข้าถังน้ำได้เลย ยิ้มแย้มหนึ่งสองสามเย้ ลากอย่างนั้นเอาเลยเหรอคะ ว้าว <laughs> ก้นขมำเลยเมื่อกี้อ่ะ เย้
เล่นด้วยหน่อยแม่ปุ๋ย
ไม่ได้แม่ปุ๋ยอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจเนาะโอเค
อ่าต้องใส่กระเป๋ากางเกงไว้อะ ใส่กระดาษเข้าไว้ด้วยนะ
โอ้ยมันจะเปียกไหมเขาดูหน่อย อ๋อเป็นฟันที่คุณหมอซิมเอาให้นะคะที่คลินิก
ไม่เปียก ใช่มันปิดแน่นมากอะ เปียกนิดหน่อย
Good!
เอาไปเก็บในบ้านให้หน่อย
นี่เขาดูมันเป็นฟัน
Okay.
และหนูยิ้มเขียนกระดาษนะคะ หนูยิ้มไหนเขียนกระดาษเปิดยังไงนะกระดาษ
ยังไม่อยากให้รู้ด้วยว่ามันเป็นความลับ
เออไม่ได้ไม่เปิดเราดูข้างในนี่ไง
Okay.
มันมีกระดาษอยู่ข้างในเก็บไว้อ่ะปิดแล้วปุ๋ยจะเก็บให้นะคะอุ้ยเด็กๆนี่นี่ปุ๋ยเจอหัวตรงนี้ไงอ้าล้างเอาใส่ดูสิ
ยิ้มขอล้าง
โอเคล้าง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 
Okay.
ว้าว เป็นเส้นอย่างนั้นเลยโอ้
Wow!
เป็นฝักบัวอาบน้ำฝักบัวให้หนูแย้มเลย
นี่เพื่อนทำให้
อ่ะหนูยิ้มนั่งลงเอาน้ำฝักบัว หนูยิ้มนั่งลงสิ <laughs> เมื่อกี้
เล่นหนีงูยังไงล่ะ แบบนี้ เพื่อนเอานี้ชี้ขึ้นแล้วถ้ามันตกใส่ ใส่ตัวเราจะ
อ่าอย่าให้นะอย่าให้ตรงปลายน้ำมันตกใส่ตัวเองนะตอนนี้
มันจะมีอยู่
ตอนนี้ปลายน้ำมันอยู่ข้างนอกนะ
เอาใหม่มันจะมีอยู่สองทีม
Aha!
เอาแล้วนะเอาแล้วไอ้ยโดนหนูยิ้มเดินหนูยิ้มเดินไอ้หนูแย้มเดิน
คราวนี้แม่ปุ๋ยโดน
ว้าย อันนี้ปุ๋ยนะ
แม่ปุ๋ยโดนงูแล้ว
ไอ้ไอ้ หนูแย้มแบ หนูยิ้มจะดำน้ำเหรอ
ขายหน่อย
อ่าหนูยิ้ม
เอาน้ำออกได้ไหม โอเค นี่ไงเป็นออกซิเจนของเธอ
เออเป็นออกซิเจน
ไม่เอามันออกไป ก็มันคือออกซิเจนปลา
อ้าว หนูยิ้มเขาจะดำน้ำนะคะเอาหนึ่งสองสาม จ้าเอ๋
ยิ้มลองดำไปดู โอ้ยเมียไม่อยากเลยวันตายดำน้ำมาก
แว่นตาดำน้ำหรอมัน
เข้าไปเอาให้ได้ไหม
มันอยู่ข้างบนนู่นน่ะ โอเค
โอเค
เจอแบบนี้ได้ไหม
ว้าว
เอาลองดูนะ โอ้โหสีจี๊ดมากเลยอะค่ะเอาคนพร้อมหนึ่งสองสามดำ
มันเป็นแบบนี้มันลงมันลงไปแล้วก็ขึ้นมา
อ๋อเอาหนูแย้มบ้างทำให้หนูแย้มบ้าง อุ้ยเป็นไง เป็นไงหนูแย้ม
ว้าว
เจ๋ง โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูหนูแย้มดำเลื้อยเลยเลื้อยเลย
มันต้องไปเล่นๆนิดนึง
เออ
แว่นตาดีๆมันมันจะดูดหนังเรา
เออไม่ไม่ให้น้ำมันเข้าใช่ไหมเอามาหนึ่งสองสามดำ
ต้องขยบอยู่ตลอดเวลาแต่ให้นิ่งๆก็ทำได้นะ
โอเค หนูดำ ดำโอ้โหดูดิแย้มม้วนตัวเลยเย้อันนี้ดำเดี๋ยวเราจะวนนะตามก้นกันนะหนูแย้มไปก่อนหนูยิ้มตามก้นหนูแย้มแล้วก็จะวนรอบสระนะ <laughs> วนไปเรื่อยๆสระเล็กไปแล้ว <laughs> ดมก้นแล้วนะ <laughs> อันนั้นคือดมก้นกันแล้ว
เฮ้ยมันขยับได้นะ
อุ้ยทำยังไงอ่ะ
ดูนี่
อุ้ย เออ หนูแย้มมันขยับได้ดูหนูยิ้มขยับดิ โอ้จน
แบบนี้
อ่ะ โอ้ยโอ้ยระวังระวัง โอ้ อุ้ยมังกรพูดถึงมังกรหนูยิ้มหนูแย้มชอบดู
เฮ้ยจริงตัวบอลเลอร์เลย
อ่าการ์ตูนมังกรกู้ภัยนี่ มังกรกู้ภัย
ว้าวมันเห็นมังกรเหมือนข้างข้าว
ไหนมังกร เขาบอกว่ามังกรเป็นมังกรโว้
ก่อนตัวเบล
มังกรแล้วมังกรกู้ภัยอ่ะมีตัวละครอะไรบ้างจำได้ไหมอ่ะพูดเลย
เบอร์เปิลวินเตอร์คัตเตอร์ซัมเมอร์แอคโกร หัวหน้าดูกาดแอลโบน้ำลายไหลยืดซูซ่า ฮาน่าอะไรเป็นลมนะคุณนายเป็นลม
โอ้มีคุณนายเป็นลมด้วย
เขาเป็นลมอยู่ตลอดเวลานายเป็นลมไม่มีคุณนาย
อ๋อนายเป็นลมเฉยๆ ดูหนูแย้มนะหนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสามได้ไหม ว้าวสุดยอดเลยเอาสลับกันบ้าง
เธอบ้างตาบ้างตา
สลับกันทำอ่าหนึ่ง สอง สาม
ขึ้นอีกไม่ไม่ไหว
แล้วดูแย้มเดี๋ยวดูแย้มเดี๋ยวดูแย้มเขาไม่ไหวไงอ่านะหนึ่ง สอง สาม
ยังไม่
Yeah.
ยังไม่ได้ทำสะพานโค้งของจริง
อ่าหนูแย้มจะทำสะพานโค้ง อ่านะหนึ่งสองสามเย้ เก่งจังเลยโอ้โห
เออนิ่มมากกันชอบแบบนี้
สุดยอดเลย เย็นชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นเลย
แต่ถ้ายังมือที่ครอบหน้านั้นมันเหมือนเป็นกระจกแล้วมัน ครอบทั้งหน้าหายใจได้ทุกทาง
หายใจได้เลย
เป็นหน้ากากดำน้ำและน้ำก็ออกมาเอาปิดใส่น้ำใส่น้ำหนูยิ้มหนูยิ้มจับไว้นะ
อ่าฮะ
ไม่เป็นแสงเชื่อ
หนูยิ้มจับไว้ค่ะหนูยิ้ม
ข้างนอกเราจับได้แต่ข้างในเราห้ามจับ
อ่าอย่าไปจับมันนะคะ
ข้างนอกจับได้ไหมคะ
เราจับได้แต่ก็อย่าจับเลยดีกว่าเนาะเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นรอยไงเราจะมองไม่ชัดไง
โอเค อ่าฮะ
ถ้าเป็นอย่างนี้
โหสำหรับคลิปนี้นะหนูยิ้มหนูแย้มสนุกสนานเล่นน้ำปอมแปมสนุกมากๆเลยนะคะ
ปั๊มแปมเหรอ
อ่าถ้าใครอยากเล่นน้ำนะต้องถามคุณพ่อคุณแม่ก่อนใช่ไหมคะว่าอนุญาตหรือเปล่านะ
Yeah.
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเนาะหนูยิ้มหนูแย้มบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายค่ะ
Bye bye.